สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้มี Power Amp มือ สอง มาหนึ่งเครื่องนะครับเป็น เอ็น พี อี Power Mix นะครับ ที อาร์ สองห้าศูนย์ แอล นะครับเอาไปขับ สิบห้า ขับ horn ได้นะครับทำเสียงตามสายนะครับขนาดเล็กขนาดกลางได้นะครับในหอประชุมในอะไรต่างๆก็ดีครับใช้ไมค์ได้ สี่ ตัวนะครับสัญญาณเข้าได้ สอง ช่องนะครับนะตัวนี้นะครับมือแรกจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเลยนะครับตัวนี้นะครับวันนี้มือ สอง สภาพสวยแบบนี้นะครับ สองพันห้าร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับ สองพันห้าร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับสนใจก็โทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้า นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้า นะครับ หรือแอดไลน์มาก็ได้นะครับไลน์มีทั้ง ไอ ดี หรือแอดจากเบอร์โทรก็ได้นะครับไลน์มีสองไลน์นะครับ แอดมาแล้วทักมาได้เลยครับแอดมาแล้วทักมาได้เลยสภาพไม่มีสนิมครับเครื่องนี้สวยงามมากครับตัวนี้นะครับ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะเฉพาะวันนี้วันเดียวเนาะนะครับสวยงามครับผมนี่ข้างหลังนี่นะครับผมนะเป็นพัดลมหนึ่งตัวนะครับฝั่งนี้ไว้ทำเสียงตามสายนะครับฝั่งนี้นะครับก็ต่อลำโพงปกติหรือต่อ horn ก็ได้นะครับถ้าทำ ระบบเสียงทั่วไปก็ใช้ตัวนี้นะครับผมนะไม่ได้ผ่านหม้อลายนะครับถ้าต่อตรงนี้นะครับผมนะมาฟังเสียงกันนะผมนะนะครับเสียงดีมากครับตัวนี้ขับสิบห้าได้นะครับสับขับสิบห้าได้สองดอกอิ่มๆนะครับสิบสองได้สามดอกอิ่มๆนะครับสิบห้าบางรุ่นก็สามารถขับได้ถึงสามถึงสี่ดอกเลยทีเดียวนะครับตัวนี้วัตต์เต็มวัตต์แท้แน่นอนครับหม้อแปลงนะครับแกนเหล็กของ เอ็น พี อี นะครับผมนะนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหม้อลายไว้ทำเสียงตามสายเนาะนะครับผม heatsink หนานะครับผมไม่มีสนิมครับเครื่องสวยมากตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับรีบเลยนะครับผมนะแอดไลน์มาหรือโทรมาก็ได้มาฟังเสียงกันนะครับ test เสียงให้ฟังนะครับเบาๆนะฮะ ฟังเสียงเบาๆนะฮะ